รีวิวโน้ตบุ๊กสุดมาแรงดีไซน์สวย สเปคดีงาม งบสบายกระเป๋า และตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเรียกได้ว่าราคาดีที่สุดตั้งแต่มีมาเลย วันนี้เราอยู่กับ HP Victus 15 มาด้วยกัน 3 สีสันครับ เริ่มตั้งแต่ Mica Silver หรือว่าสีเทาเข้มแบบในคลิปนี้น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันนะครับ สีถัดมาครับ Performance Blue หรือว่าสีน้ำเงินท้องทะเลลึก สีนี้สวยมากและก็โดดเด่นไม่เหมือนใคร ปิดท้ายด้วย Ceramic White สียอดนิยมของคนรุ่นใหม่ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักรุ่นนี้ไปพร้อมๆกันครับ สิ่งที่พลาดไม่ได้คือฝาหลังของ HP Victus 15 นั้น ได้รับการปรับปรุงให้มันดีขึ้นมากกว่ารุ่นก่อนครับทำให้ณขณะใช้งานไม่เกิดอาการสั่น ซึ่งก็แก้ปัญหานี้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ด้านข้างของตัวเครื่องครับเขาใช้งานดีไซน์ให้เหมือนกับโน้ตบุ๊ก gaming เลย โน้ตบุ๊กตัวนี้บอกได้เลยครับว่าให้พอร์ตมาอย่างครบถ้วน ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องต่อสายอะไร ต้องต่อพอร์ตอะไร มีให้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น HDMI USB Type A USB Type C SD Reader หรือว่าพอร์ต LAN RJ45 ปิดท้ายด้วยรูหูฟังหรือว่ารูไมโครโฟน เป็นแบบ mini jack 3.5 มิลลิเมตรไปต่อกันที่ด้านล่างของตัวเครื่องครับ คุณจะเห็นว่าเมื่อพลิกมาแล้ว จะมีแผงระบายอากาศที่ค่อนข้างใหญ่ สิ่งนี้เรียกว่าโลกุ ข้อดีคือพื้นที่เนี่ยใหญ่กว่าเดิมครับ อยู่ที่ประมาณ 146% ทำให้อากาศเย็นเนี่ยถูกดูดเข้าไปใต้เครื่องได้ flow มากกว่าเดิม และก็ระบายความร้อนผ่านพื้นที่ด้านหลังเนี่ยได้เร็วและดีกว่าเดิมแน่นอน ด้านในเนี่ยเมื่อเรามองส่องแสงทะลุเข้าไปจะเห็นเป็นพัดลมคู่ที่อยู่ติดกันอยู่ข้างกันเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้ช่วยถ่ายเทอากาศได้ดีกว่าเดิมถึง 7% และก็ขอบด้านล่างของตัวเครื่องตรงนี้นะครับ จะเป็นรูสำหรับลำโพงทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับ เท่ากับว่าโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นั้นมีลำโพงคู่ด้านใต้ตัวเครื่องนั่นเองครับ คราวนี้มาพูดต่อในเรื่องของดีไซน์ด้านในกันต่อครับ หลักๆแล้วนั่นก็คือเรื่องของหน้าจอให้มาอยู่ที่ขนาด 15 นิ้วครับ รองรับ Resolution Full HD 1920 x 1080 พิกเซล จอเนี่ยจะเป็น panel แบบ IPS นะครับ ข้อดีก็คือเวลาเรามองมุมด้านข้าง มองมุมตรงๆ มองมุมแบบฝั่งนู้น ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ย เราจะเห็นความสว่าง เราจะเห็นค่าสี contrast ได้อย่างชัดเจนไม่ผิดเพี้ยน ซึ่งความสว่างหน้าจอนะครับ ต่อให้เราเปิดสุดแล้วก็ถือว่าทำความสว่างได้ดีประมาณหนึ่ง เพราะว่าตามสเปคอยู่ที่ 250 nit สามารถสู้แสงสว่างนอกบ้านได้ ซึ่งมันไม่ได้จบเป็นแค่นั้นครับ ตัวหน้าจอเนี่ยมีการเคลือบ anti-glare มาให้ เวลาเราใช้งานนอกบ้านครับ แล้วเจอกับแสงที่อาจจะมาตกกระทบที่หน้าจอเนี่ย ก็จะมีการตัดแสงลดแสงความสว่างตรงนั้นให้มันแบบว่าน้อยที่สุดนะครับทำให้เราสามารถใช้หน้าจอของเขาได้แบบนานกว่าปกติ และปิดท้ายด้วยสเปคที่น่าจะถูกใจเกมเมอร์ เพราะว่าหน้าจอเขาจะให้มาเป็น refresh rate 144 Hz รองรับการเล่นเกมแบบเต็มระบบแน่นอน โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ให้กล้องเว็บแคมมาด้วย อย่างที่บอกครับตรงตามคอนเซ็ปต์มากๆ เอาไปเล่นเกมเล่นได้ เอาไปทำงานต่อทำงานได้ ซึ่งความละเอียดของกล้องของเขาเนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ 720p 30 เฟรมนะครับ ด้านข้างกันจะมีไมโครโฟนคู่ เพื่อใช้ในการรับเสียงและก็ตัดเสียงรบกวนโดยซอฟต์แวร์ สิ่งนี้เขาเรียกว่า TNR หรือว่า Temporal Noise Reduction ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปทดสอบภาพและก็เสียงที่ได้จากโน้ตบุ๊กรุ่นนี้กันครับ
ซึ่งนี่ก็คือตัวอย่างเสียงที่ได้จากกล้องเว็บแคมและก็ไมโครโฟนที่อยู่ในโน้ตบุ๊กของ HP รุ่นนี้นะครับ ภาพที่ได้เนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเป็นความละเอียดเพียงแค่ 720p 30 เฟรมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะคาดหวังในเรื่องของความคมชัดสูงสุด หรือรายละเอียดในสภาพแสงน้อยได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่คุณสังเกตอะไรไหมครับว่าหนึ่งเลยคือเราสามารถมองเห็นรายละเอียดตรงนั้นได้รู้เรื่องว่าผมต้องการจะโชว์อะไร ยกตัวอย่างอ่ะผมจะหยิบเมาส์ที่เป็นตัวไร้สายขึ้นมา นี่ครับรายละเอียดจะเป็นอย่างนี้ ในเรื่องของการโฟกัสเนี่ยตัวนี้มันเป็นแบบระยะอนันต์นะครับ ก็คือจะชัดทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็คือเวลาชูอะไรเข้าไปที่หน้ากล้องก็ดูเห็นชัดดีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการวัดแสงก็คือจะใช้รูปแบบการเฉลี่ยทั้งภาพ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราชูอะไรขึ้นมา แล้วแสงตรงนั้นมันจ้ามากๆ หน้าคนก็อาจจะมืดๆ drop ๆไปนิดนึงนะครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของเสียงบ้างดีกว่า ไมโครโฟนคู่ที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีระบบการจัดการโดยอัตโนมัติครับ ซึ่งค่าของโน้ตบุ๊กเนี่ยเขาได้เปิดอันนี้ไว้อยู่แล้วก็คือการเร่งประสิทธิภาพด้านเสียง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการตัดเสียงรบกวนออกไป ณ ขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ยมันอยู่ในห้องเงียบๆ งั้นเอางี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเพลงแทรกขึ้นมาให้ฟังแล้วกัน คุณผู้ชมได้ยินเสียงเพลงที่แทรกขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็จะพูดทับไปเลย พูดซ้อนเข้าไปเลย ให้ได้ยินกันว่าเสียงรบกวนที่มันเข้ามาเนี่ย มันยังฟังเสียงพูดที่กำลังอธิบายอยู่รู้เรื่องหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าเฮ้ย นี่คุณเปิดเพลงจริงเหรอ ไม่เห็นได้ยินเสียงเพลงแบบที่พูดเลย แสดงว่าระบบไมโครโฟนที่อยู่ในโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ ตัดเสียงรบกวนออกไปเรียบร้อยแล้วครับ เอาเป็นว่าในเรื่องของตัวอย่างภาพและเสียงประมาณนี้แล้วกัน
มาดูต่อในฝั่งของคีย์บอร์ดที่เขาให้มา รูปแบบการใช้งานเป็นแบบ full size ครับ ก็คือจะมีnumpad อยู่บริเวณด้านข้าง คีย์บอร์ดของเขาเนี่ยจะมีไฟ LED อยู่ด้านใต้ทุกตัวด้วยนะครับ มีทุกปุ่มเลย แต่จะเป็นแบบแสงสีขาว เลือกเปิดเลือกปิดได้ตามใจ แต่สิ่งนี้ที่ไม่เหมือนใครเลยก็คือขนาด touchpad ครับ ใหญ่จนขนาดที่ว่าลืมการใช้เมาส์บลูทูธแบบนี้ไปเลย ไม่ต้องมีก็ได้ มีแค่ touchpad แล้วคุณอยากจะลาก อยากจะแตะสัมผัสไป ลื่นไหล
ขนาดใหญ่สมใจเลยทีเดียวฮะ คราวนี้เราจะพาทุกท่านนะครับมาทำความรู้จักกับซอฟต์แวร์หนึ่งนะครับที่จะมาพร้อมกับตัวเครื่องเลย ติดตั้งมาตั้งแต่ต้นไม่ต้องไปลงเพิ่มเติมด้วยตัวเอง สิ่งนี้เรียกว่า Omen Gaming Hub ครับ เป็นโปรแกรมจัดการตัวเครื่องให้เหมาะกับการใช้งาน หลักๆ คือเป็นโปรแกรมที่เราจะใช้ในการปรับโหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดเงียบ ส่งผลทำให้รอบของพัดลมเนี่ยมันต่ำทำให้ไม่มีเสียงรบกวนณขณะที่เราใช้ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับอยากจะใช้เล่นเกม อยากจะให้มันภาพลื่นๆ frame rate ดีๆ ให้คุณเนี่ยเสียบสายชาร์จอะแดปเตอร์ก่อนนะครับ และก็ปรับเปลี่ยนไปยัง Performance Mode นะครับ ในโหมดนี้เนี่ยจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมีการจัดการ frame rate ให้ดีมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของพัดลมเนี่ยจะเร่งรอบสูงๆหน่อย เพื่อระบายความร้อนให้มันทำงานได้ flow มากกว่าเดิม ยังมีการใช้งานเรื่องอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นลองไปเปิดใช้กันดูนะครับ สเปคที่เขาเลือกใช้เนี่ยเป็น Intel Core i5 รหัส 12500H นะครับ นับได้ว่าเป็น gen ใหม่ล่าสุด ก็คือ Gen 12 นั่นเอง อัตรา clock speed อยู่ที่ 2.5 GHz นะครับ ในเรื่องของการ์ดจอนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น GeForce RTX 3050 แรมที่เขาให้มานะครับ เป็นขนาด8 GB DDR4 bus 3,200 แล้วก็ในส่วนของ Storage นะครับ ให้มาเป็น SSD NVMe M.2 ขนาด 512 GB ซึ่งสเปคของเขาเนี่ยเลือกใช้เป็นของ WD รุ่น SN810 นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะอัปเกรดหมายถึงว่าซื้อตัวนี้ไปก่อนแล้วไปเปลี่ยนรุ่นทีหลังไปซื้อมาเองมาซื้อมาเปลี่ยนเนี่ย เราสามารถเลือกความจุได้สูงสุดถึง2เทราไบต์เลยนะ ซึ่งราคาก็คงจะแบบ เดือดมากๆเลยทีเดียว สำหรับการทดสอบกับการเล่นเกม Apex Legends นะครับ เรามาดูณขณะที่เรากำลังโบยบินกันเลยดีกว่า frame rate ก็จะอยู่ประมาณสัก 80 90 อะไรประมาณนั้นนะครับ ในฝั่งของแรมของการ์ดจอเนี่ยก็ใช้ทรัพยากรไปอยู่ประมาณสัก 2.8 กิกเท่านั้นเองนะครับ ในฝั่งของ CPU ก็ใช้งานไปอยู่ที่ 30 นิดๆเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งของแรมของตัวเครื่องนะครับก็ใช้ไปอยู่ที่ประมาณ 6.7 กิกกว่าซึ่งนั่นเท่ากับว่ามันก็เล่นได้นะครับ นี่ขนาดว่าปรับสุดทุกอย่างเลยนะครับ frame rate เนี่ยก็วิ่งตั้งแต่ 60 70 80 7-80 เนี่ยก็ถือว่าภาพลื่นตาทีเดียวเลยเชียวนะเนี่ย ซึ่งก็นับได้ว่าเกมนี้นะครับเล่นได้แน่นอนแบบชัวร์ป้าๆไปเลยทีเดียว เราไปดูต่อกันที่เกม POE หรือว่า Path of Exile นะครับ ซึ่งเราจะปรับทุกอย่างให้สุดเช่นเดียวกันอ่ะเรามาดูสเปคณขณะใช้งานกันครับ ในฝั่งของ frame rate นะครับก็จะวิ่งประมาณสัก 60 70 80 90 นะครับ frame rate เนี่ยดีหน่อยนะครับสำหรับเกมนี้นิ่งๆอยู่ประมาณสัก 80 เห็นว่าจะได้อยู่นะครับ ซึ่งในฝั่งของแรมของการ์ดจอนะครับจะใช้ไปอยู่ที่ประมาณ 1.2 จิกเท่านั้นนะครับ ถึงแม้ว่าตัวเกมเนี่ยจะกินทรัพยากรด้านแรมน้อยมากเลยนะ แต่ในเรื่องของ frame rate เนี่ย จัดเต็มครับ เพราะว่าจังหวะ fight หนักๆเนี่ยเอฟเฟกต์เยอะๆ frame rate ร่วงลงมาต่ำสุดเท่าที่เห็นนะ ก็มีประมาณ 30 ปลายๆครับ ในฝั่งของ CPU ครับใช้ทรัพยากรไปอยู่ที่ประมาณสัก 41 45% ครับ อยู่ประมาณนี้เนาะ ในฝั่งของแรมของตัวเครื่องครับใช้ไปอยู่ที่ 6.5 กิก นั่นเท่ากับว่าเกมนี้เล่นได้ครับ ภาพลื่นๆ แต่ระวังเอฟเฟกต์มาแบบจัดเต็ม โอ้โห อาจจะมีเฟรมร่วงได้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับการที่พาทุกท่านมาทำความรู้จักกับ HP Victus 15 ตัวนี้เองเขามีการจัดจำหน่ายเรียบร้อยอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วนะครับ ซึ่งคุณสามารถไปเลือกซื้อได้ตามร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วประเทศเลย และการสั่งซื้อช่วงนี้คุณจะได้รับโปรโมชั่นพิเศษ HP Gift Face Promotion รับของขวัญพิเศษฟรีไปเลยครับ แผ่นรองเมาส์ Victus Gaming Desk Mat จาก HP Victus เพียงลงทะเบียนที่ลิงก์ใต้โพสต์นี้ และอย่างที่ 2 ครับ รับฟรีไปเลยแรมอีก8จิกเมื่อซื้อ HP Victus รุ่นที่ร่วมรายการ ดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook HP Thailand หรือคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ และอย่างที่ 3 ครับ รับฟรีไปเลย HyperX Gaming Headset Cloud 2 Gun Metal เมื่อซื้อ Victus รุ่นที่ร่วมรายการ ตอนนี้เนี่ย HP เขาได้มีการใส่การรับประกันเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ซึ่งคุณได้ไปแล้ว 1 ปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจมน้ำทำเครื่องตกแตก ไฟช็อต ก็สามารถเคลมได้เลย หรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อเพิ่มเป็นการรับประกัน 2 ปี ก็จ่ายเพิ่มเพียงแค่ 790 บาทเท่านั้น จากราคาปกติ 3,990 บาท สามารถเลือกซื้อเลือกหาได้จากการสแกน QR Code ที่หน้าคลิปนี้เลยครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ เราก็สรุปได้ง่ายๆสั้นๆว่า HP Victus 15 นั้นเป็นโน้ตบุ๊กที่ราคาประหยัด อยากจะเอาแรงกว่านี้ก็เพิ่มงบเข้าไปได้ตามที่ใจคุณต้องการ ในเรื่องของดีไซน์ก็สามารถเลือกได้ว่าต้องการสีสันแบบไหนนะครับ ซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบในรุ่นที่เรทราคาใกล้กัน ตัวนี้เขาเหนือชั้นกว่านะเนี่ย นั่นแปลว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้พร้อมที่จะลุยไปพร้อมกับเราทุกสถานการณ์ในการใช้งานที่หลากหลาย เอาเป็นว่าเราทิ้งท้ายประมาณนี้นะครับ ใครอยากดูการรีวิวโน้ตบุ๊กแบบนี้อีกภายใต้แบรนด์ของ HP พิมพ์คอมเมนต์คุยกับผมนิดนึงว่าเฮ้ยต้องการรุ่นนั้นรุ่นนี้บอกเล่ามาได้เลย และเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เมื่อมีโน้ตบุ๊กแจมๆแบบนี้อีก ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ